ไปรีบอัพ กดถ่ายไปละรีบอัพ หรือไม่อัพเลยหรือไม่อัพเราจะเข้าเลย
ครับ
กด ready กันเลยแล้วกัน
ฮะ
พร้อมแล้วก็กดนะ เอาพร้อมทันทีนี่วะ ไปกำลังหาแมท แน่
เร็วจังวะ
ขออย่างเดียวว่า <laughs> ว่าอย่าไปเจอห้องผีที่มันอันนี้หน่อยโหดๆ
โหดโหด
เออนั่นแหละ อย่าเข้าไป
เจอมาหลายรอบ
โอ้ไปเล่นตอน
เพิ่งรอดเดียวครั้งเดียวเนี่ย
ตอนเล่นนี่หืม <laughs> ไม่สนใจซ่อมเลยนะแต่ละคนอะช่วยเพื่อนอย่างเดียวเอ้าเป็นไรอะ
เด้งเด้ง
เด้งเอาใหม่อันนั้นนะ
ชวนใหม่ดิ
เดี๋ยวเขาสร้างห้องใหม่ก่อน
ต้าใช่ไหมนั่นไง
เออตัวผู้ชายมึงเป็นตัวใส่หมวกหรือตัวไม่หมวก
ใส่หมวก
ใส่หมวกแล้วโอเค
ตามมาหากัน
เออตัวตัวผู้หญิงนี่สังเกตมานานแล้วมันวิ่งเร็วโคตรๆอะ
มันอ้องก็เป็น ในเรื่องบอกว่ามันเป็นนักวิ่งอยู่แล้วไง
อืมมันอันนี้แน่เลยนะมัน <laughs> มันแบบ วิ่งหนีผีมันเป็นตัวล่อได้ดีนะตัวผู้หญิงเนี่ยจากที่ดูเนี่ย
ไม่ไม่เป็นตัวล่อหรอกถ้ากูวิ่งหนีถ้าผีวิ่งมาไม่ทันคือคนอื่นซวยอ่ะ
นี่ไงดูอะ <laughs> ชื่อมึงเปลี่ยนเป็นสามสามเก้าสองอีกแล้ว <laughs> ทำไมมึงไปเปลี่ยนเป็นไอสัญลักษณ์
ไม่รู้เหมือนกัน
kitchen mark ไง มันเลยก็น่าจะเปลี่ยนชื่อเรื่อยๆมันมาละตาเอ้ย
ชัก มันไม่รู้
กูเข้านี้ก่อนละบ๊ายบายครับ
เอ้า อ้า
บ๊ายบายครับผม <laughs> บ๊ายบายโอ้โหตัววางกับดักนี่เอง ลาก่อยแล้วใครโดน
แอปเปิลเหรอ
โอ้โหโดนตีต่อหน้าต่อตาเตรียมช่วยเตรียมช่วย
เออ
ต้ามึงวิ่ง
เฮ้ยไม่เห็นกูละ
มึง ต้ามึงวิ่งเร็วมึงไปเป็นตัวล่อดิเดี๋ยวกูช่วยเอง
โอ้พ่อ
โอ้อะไรวะ
ตุนเตะ ตีแล้วเนี่ยแหลกจิ้มหายเลย
แหลกเหรอ ทำไมตูมันลื่นเนี่ยวะเนี่ย
แหลกแหลก เนี่ย
เป็นเป็นตัวล่อดีหรือไปรอช่วยก็ได้อยู่เป็นตัวล่อเองเนี่ย
นี่ รอบ นี่แหลกอยู่แหลกอยู่
เอ้ยอุตส่าห์จะเป็นคนดีนะเนี่ยมาช่วยหน่อยดิ ไหนว่าเพื่อนอยู่ไหนวะ
เดี๋ยวก็โดน
มันโดนทุบกันหมดเลยเหรอวะเนี่ยซ่อมก็ต่อแล้วกัน
เดี๋ยวมึงคนเดียวที่ยังไม่โดนทุบอ่ะ
เออซ่อมต่อกันเนี่ย <laughs> ไหนๆก็มีเวลาละซ่อมเอ้ยเอ้ยหล่นล่วงกันหมดละ
อยู่รถมึง
เฮ้ยมันหนีกันได้หมดละ นั่นไงว่าแล้วไง ว่าแล้วไงล่ะ
อยู่รถตะไม่มีเสียงหลัง
มันมาแล้ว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  เสียงอยู่ใกล้หูเลยเนี่ยแอบอยู่ใน
ตู้
ตู้ตู้เหมือนเดิม
แม่งไอ้แหลกชิบหายเลย
เฮ้ยรอ โอ้โหต่อหน้าต่อตานั่นไงใครโดนทุบคนเดิมเจ้าเก่า โดนอุ้มอีกแล้ว
โดนอุ้มแล้วเหรอ
มันโดนอุ้มแล้ว เอาไงดีวะมึงไปเป็นตัวล่อดีเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเป็นตัวล่อเองก็ได้มึงไปช่วยโอเคไหม
ต้อมอยู่นะ
เพราะว่าสายอึดอยู่แล้วตัวเนี่ย นั่นไงโดนแขวนแล้วเนี่ยเอาไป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 ช่วยเดี๋ยวซ่อมเครื่องนี้เสร็จเนี่ยแป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ไปละ แม่งระเบิดละ
ไปช่วยไปช่วย
มันวางกับดักไหม
ที่จะเป็นตัวล่อให้นี่เพราะว่ามันอันนี้ไง
เฮ้ย
เพราะว่าตัวมันยังไม่โดนทุบไงสักรอบไง
ทำไม อ๋อนี่กำลังฮิว
ไหน โอเครีบพิวรีบพิวผีมันหากูละ
ตอนนี้ฮิวเพื่อนก่อนแป๊บนึง
รีบพิวรีบพิวแล้วมันเป็นตัวล่อเร็ว
เดี๋ยวดิใจเย็นเฮีย
มึงวิ่งเร็วอ่ะมันเป็นตัวล่อเลย
ปักแดงแม่งซ่อมไม่สนเพื่อนเลยวะ
รู้ไหมทำไมกูอยากช่วยอ่ะ
ทำไมวะได้แต้ม
มันได้แต้มเยอะนะเออ มันมาแล้วมันหากูละมันมันวิ่งมาทางที่กูซ่อมละ หรือเปล่าวะไม่เห็นวะ มันวิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับอ่ะมาเร็วดิ เนี่ยกูจะวิ่งไปช่วยเขาแล้วเนี่ย
ต่อหน้าต่อตาผี <laughs> ไป
โอ้ยเอาเลยอย่างนั้นแหละต้าเยี่ยมมาก
โดนกับดัก
เออทำได้ดี well played well played
เฮียมาแซ
แวบก่อนแวบก่อนบ๊ายบาย
เฮียเฮีย เอาแล้วกูล่ะ
โอ้โหอะไรมึงเนี่ย
เอือ
อย่าโดนทุบไปมึงไปช่วยก็ได้เนี่ยเอา
กูโดน
อุ้มแล้วใช่ไหมโดนอุ้มแล้วใช่ไหม
กับดัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูอยู่หลังต้นไม้กูอยากกูอยู่หลังต้นไม้ ตามมาแล้วตามมาแล้วต้าตามมาแล้วตามมาแล้ว ตามมาแล้วต้า ตามมาแล้วต้าช่วยไม่ได้วะต้า เฮ้ยช่วยไม่ได้วะต้า เฮ้ยไปต้าไป ไปดิต้าโอ้โหกูโดนเลยไหมเราไอ้ต้ามึงวิ่งหนีเร็วๆดิ โอ้ยมึงไม่วิ่งวะ โอ้โห
แม่งแหลก เซิร์ฟ ping เยอะหรือเปล่าเนี่ย
อุตส่าห์ช่วยมึงแล้ว กูคงต้องหนีแล้วสินะมาช่วยเร็วเพื่อน เพื่อนจ๋า
ยังรอดยังรอด
ไม่เห็นกูแล้วมึงอย่าตามกูมา อย่าตามกูมา อย่ามันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไม่เห็น
อย่า โอ้มันฟันกู
ใครก็ได้ ช่วยมีด้วย โดนเลยกู โอ้ยต้ามึงทำไมไม่วิ่งมึงวิ่งเร็วไม่ใช่หรอเป็นนักมาราธอนน่ะ
ตัวอะไร
ทำไมมึงไม่วิ่งหนี อุตส่าห์ช่วยแล้วน่ะเอ้ามึง อุ้มกูโยนทิ้งแบบนี้เลยล่ะ
เอือแม่งฟันกู
กูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ไปไหน ซอยกูแฮโอ้กูตายก็ได้วะแม่งฟันกู
อย่าตายอย่าเพิ่งตายดิโอ้โห อุตส่าห์จะคานหนีเนี่ย จะรีบตายไปไหนวะนั่นไงผีเห็นกูแล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผีจะเห็นกู
ผียังเฝ้ากูอยู่เนี่ย
ไม่เห็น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 
ดงหญ้าอยู่ดงหญ้าไว้
เออมันไม่เห็นมันไม่เห็นมันไปที่อื่นละ ชิบหายแล้วดีนะไอตัวผู้ชายมันเป็นสายอึดไง <laughs> มันไม่ค่อยร้อง มันไม่ค่อยร้องนั่นอุ้ยเกือบ
อ๋อ
ชิบหายแล้วตาย
ไปดูกัน เดี๋ยวว่า
<laughs> มันเหยียบมันเหยียบกูแล้วเนี่ย มันเอาชิบหายไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นกูก็บ๊ายบายจีจีครับผม กูไปแล้ว
กดกดกด คลิกซ้ายอย่าอย่าโพอย่าโพ
กดปุ่ม
กดคลิกซ้ายไว้ recover ให้เพื่อนมาช่วยจะได้ช่วยเร็วๆไม่ไม่เห็นจริงๆหรอวะ
เออกำลังอันนี้อยู่ เออกดอยู่เนี่ย เฮ้ยมันเห็นแน่เลยเนี่ย ใช่ไหม
วางกับดักอยู่มันมันวางกับดักมั้ง
มันล่อมันล่อมันจะล่อเพื่อนมาช่วยเรา โอ้ยมึงอะอะไรวะอุตส่าห์
นี่คานนี้ช่วยแล้ว ไปไกลแล้วไปไกลแล้ว
อุตส่าห์ใช้ skill แบบเต็มที่ ไปช่วย เฮ้ยมันมาแล้วมันวิ่งมาแล้ว
นี่ skill คุยเลยวะ
มันไม่เห็นจริงดิ มึงไม่เห็นหรือมึง
ตาบอด
มึงไม่เห็นหรือมึงแกล้งโง่วะเนี่ย โอ้โห
นี่กูยังเห็นเลยนะ
เห็นเหมือนกันเห็น เอ้าแล้วเอาชิบหายมันเห็นนี่ว่า
วางกับดักเยอะ
ไม่เป็นไรนะน้อง พี่หนีก็ได้ ถ้าน้องจะวางกับดักกันต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ มันไม่เห็นหรือมันตั้งใจวะ
วางมั่วเลย
อ๋อมันตั้งใจ พูดคาหนีก็ได้อะ มันมันแบบ เก็บเลี้ยงเราไว้ก่อนเนี่ย แล้วทีช่วยเองแล้วมันทำไมมึงไม่วิ่งมาตาเมื่อกี้อะ
เลี้ยงให้ดู เดี๋ยวเลือดก็ออกตายแล้ว ไม่ก็สนคนก็ซ่อมซ่อมซ่อมไป
ไอ้นั่นน่ะมึงจะซ่อมอะไรหนา มาช่วยก่อน นั่นไงมันวิ่งไปหาแล้วตายแล้วมึง
เฮ้ย ดูหลังมันดิ รู้แล้วเพื่อนมึงอยู่ตรงนั้น
มาแล้วใครก็ได้ไอ้นั่นมันไปซ่อมอะไรตรงโน้นวะน่ะ ไม่สนใจเลย กูซ่อมตัวเองก่อนก็ได้อะ
มึงไม่สนก็
ซ่อมตัวเองก่อน
ซ่อมตัวเอง มา ไหนๆก็ไม่ช่วยไปหามันเลยปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปหาเดี๋ยวขอซ่อมตัวเองแป๊บนึงเผื่อมันจะมี น้ำใจดีนี่อ่าไฟ ไฟเฮลแล้วมา มันอาจจะนำ
ผีก็จะตามมึงไป
ผีมันจะตามเรามา มาเร็วมามา
ยังไง
มามา ไม่ช่วยเราใช่ไหม งั้นก็ตายไปด้วยกันนี่แหละ มันรู้ไงมันรู้ดีผีอะ มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงเราวิ่งมันวิ่งไปนู่นแล้วนั่นแหละเออดีวิ่งไป
ชิบหาย
เออเฮ้ยเดี๋ยวเองก็โดนทุบเชื่อตูดิ ไม่ช้าก็เร็ว มาช่วยก่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> ดูมันวิ่งไม่ไม่สนใจเลย
ตายเหอะตัว
เอออย่างเงี้ยแหละกูตายก็ได้ มันฆ่าตัวตายได้ไหมเนี่ย
ก็เลือดออกตายแค่นี้แหละ
ไปหานี้อยู่เนี่ยกูหา ท่ออยู่เนี่ยมันไม่มีเจอมันไม่เจอท่อเลยเนี่ย
มันไม่ไม่มีขึ้นนั่นน่ะ
โอ้ยตายเหอะ เวน
เอ๊ะเรียบร้อย
ไม่ไม่มีใครช่วยกูสักคนเลยกูตายก็ได้อ่านอนตายเลย <laughs> ไปเถอะไปโอ้โหตี้นี้มันอะไรวะไม่มีน้ำใจเลย
ว่า
ออก
ออกออก
ออกแล้วออกแล้ว มันจะดิบเถื่อนเกินไปแล้วนายผีเนี่ย ให้ตายเหอะ หวังว่าเราจะมีชีวิตรอดนะครับรอบนี้ <laughs> ขอเป็นรอบสุดท้ายแล้วกันนะฮะ นี่อยากเล่นนานกว่านี้นะแต่มัน นะ ก็อย่างที่เห็นนะรีบหนีดิครับ <laughs> ขออภัยที่ใช้คำหยาบครับผม เมื่อกี้มันไม่หนีครับผม เพราะว่าอะไรเหรอ ผมดันไปกด <laughs> ดันไปกดปุ่ม E มันจะหนีให้ไหมล่ะ ให้ตายเหอะโดนแขวนแล้วเพื่อนเรา นั่นไงต้า
อะไรวะ
โดนแล้วเนี่ยกูน่ะ
วัด
นั่นไงโดนแขวนแล้วเพื่อนเรา มึงออกมาช่วยซ่อมเร็วๆเลย เดี๋ยวจะไปช่วยเพื่อน
มาละ แม่ง
ออกมาช่วยซ่อมเดี๋ยว เฮ้ยมันเป็นผีร้องหนหรือไงวะเสียงต้องต้อง
ก็ฟังดีๆดิ
แต่มันต้องเสียงดังกว่านี้เดี๋ยวจะเสียงต้องต้องจริงๆ
ไม่ถ้าอยู่ไกล อยู่ไกล
เฮ้ยแต่มันแต่มันเบานะเบาๆอยู่อะ
เฮ้ยแม่งเอ้ย
มันไม่กล้ามาหรอกมันเฝ้าอยู่ ซ่อมต่อไป
หมาก็โดนใช่ไหม
อืม
ถ้ามันใจจริงอะ
เราเดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนไป เพื่อนมันตายไวจังวะ
เดี๋ยวช่วย
เฮ้ยเพื่อนมันเพื่อนมันตายไวจังวะไอ้เพื่อน
ขี้เกียจ แค่เหมาแต้มมั้งมันกดคลิกไง
อ๋อไปไปไปรีบไปช่วยไป
เฮ้ยกล่องต้ากล่องกล่องกล่องไปไหนเนี่ย
นี่ไหนวะ ได้ใส่ skill เห็นกล้องไหมนะ
ฮะอะไร
เปิดก่อนเปิดก่อนเปิดก่อน
What the เมื่อกี้เห็นอะไรวะ
เอ้าเฮ้ยมามาอยู่กันสามคนเฉยเลย
เมื่ออยู่ คน
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วไอ้นั้นตายแล้วโอ้โหตายไวจังวะ
มัน
งั้นเหลือเราสามคนนะดิ รักษานี่ก่อน สวยแล้วตาสวยแล้วนั่นไงโอ้โหแล้วมึงมา ซ่อมตัวเองทำไมแถวนี้เนี่ย
ซ่อม
<laughs> ซ่อมตัวเอง
เครื่องจักรเป็นไงวะต้าอยู่ไหนนะ
มาตรงรถเมล์แล้ว
โอเคเห็นละ
อยู่กันสองคนเนี่ย ไปเลยปะไป
ไป
เอาเลย มา ตายเป็นตายวะขอเป็นฮีโร่หน่อยเถอะ
เดี๋ยวไม่ได้เป็นโรคหรอกขอแต้มใช่ไหม
ตาม เออตามมาไปไหนแล้วเนี่ยเองอะ
ไปแล้ว
อยู่กูรอให้มาเร็วดิมาตรงกันนี้ดิ
เฮ้ยเปิดต้าระวังมันวางกับดัก
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ ไปช่วยนะเดี๋ยวรอให้ มานี่เร็วไอ้ผี ไอ้ผีนี่ไงนี่ไงเนี่ย ช่วยดิช่วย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 ตาช่วย
ช่วยดิ
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีนั่นไงไปเลยไปกันให้หมดดี
ระวังแทบ แทบ
ไปกันให้หมดมึงมาช่วยอะไรกูเรา ไปกันให้หมดเธอเออรีบวิ่งหนีเอออย่างนั้นแหละ ดูดิโอ้โหอะไรวะ บอกให้วิ่งหนีทำไมพวกเองทำอย่างนี้อุตส่าห์มาช่วย
ซ่อมตัวเองก่อน
โอ้ยตายเหอะ
ชิบหายแล้ว
วิ่งไปทางเองแล้วอ่ะ เดี๋ยวคานหลบก่อนเดี๋ยวขอคานหลบก่อน เฮ้ย
เฮ้ยอย่าอย่าเออ
ดันไงโดนกันหมดเลยไหมล่ะไอ้นี่ติดกับดักอยู่นี่ว่าแล้วมันไม่กดออกด้วยอ่ะ
หืม
มันไม่กดเอากับดักออกอีกอ่ะ <laughs> อะไรวะมันเล่นเป็นไหมเนี่ย
มันกดออกไปได้ถ้ามันอัพถ้ามันอัพมาเยอะ
เฮ้ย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  เอ็งเอ็งยอมโดนแขวนก่อนต้าเดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเราจะไปคานหาหาท่อ ไปหาท่อก่อนหาท่อรู้
เดี๋ยวหาท่ออยู่
ไปไปใครโดนแขวนก่อนก็เอาคนนั้นก่อนนะ รีบคานหาท่อเลยแยกย้ายกันหาท่อเลย ถ้าเรา ถ้าเราเจอท่อเอง ยอมให้ผีมันไปหาเองแล้วแหละไม่ต้องห่วงเลยนั่นไงโดนอุ้มไหม
มันไปหา
เอามันไปหาเองนั่นน่ะโดนอุ้มไหมน่ะ
มันไปหาเองมากกว่าไหม
มันวิ่งไปหาเองเมื่อกี้เลยเนี่ยเห็นเห็นเต็มเต็มตาเลยนะนั่นไงมาหาเราแล้วแหละ
เอ้าแต่ไม่โดนอ่ะ
มันเห็นเราแล้ว รีบ
คานอยู่
รีบคานหาท่อเลยเออ ไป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 อย่าอย่ารอให้อย่ารอไปให้ เออมันเฝ้าเราอยู่มันเฝ้าเราอยู่ เองรีบคานเลยเออรีบไปตรงบ้านอะแล้วหา เดี๋ยวเจอท่อแล้วบอกเราเดี๋ยวเราจะยอมตาย โอ้ยเราต้องมีแผนเว้ยถึงจะรอดให้ไปแค่คนเดียวเราก็ต้องรอดให้ได้ อุตส่าห์ทำทำให้มึงขนาดนี้แล้วมึงรีบเลยตา
หาอยู่ตรงเนินหรือเปล่าวะ
เฮ้ยมันไปหาเองแล้วอะ
หาเจอไหมล่ะ
ปล่อยปล่อยมันเฝ้าเราไว้ เองรีบหาท่อลงกัน ได้เวลากด spacebar รัวๆแล้วครับ ปวดมือแน่นอนอย่างนี้รีบหาเดี๋ยวนี้เลย รีบหารีบหารีบหา ถ้าเกิดรอบนี้ไม่ผ่านดีพอก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้าครับผม เฮ้ยความหวังเดียวมึงจะไปสตันอะไรตรงนู้นเรา <laughs> ยอมก็ได้วะ โอ้ยให้ตายเหอะ กูยอมก็ได้ โอเค อันนี้คือที่สุดแล้วนะ อ่าบายบายครับผม ต่อไปความหวังเดียวก็อยู่ที่มันแล้วแหละ ให้ตายเหอะ ตายตายง่ายจุงเบยผีจะโหดไปไหนนี่
จบแล้วชีวิตจบแล้วโดนอุ้มแล้ว
โดนอุ้มแล้วเหรอ
<laughs> มันวิ่งมาหาแบบมันรู้เลย
โอ้อะไรวะ เฮ้ยโปอย่างนี้โปแจ้ง จี เอ็ม ด่วนเลย แจ้ง จี เอ็ม เดี๋ยวนี้ บายบายตา เจอกัน เมื่อชาติต้องการ
จีจีไปกินเนื้อย่างละ
<laughs> โดนจิ้มโอเค เดี๋ยวปิดคลิปก่อนดิอย่าเพิ่งไป
ขอบคุณที่ดูครับ จบ
นั่นแหละบายบาย
ไปกินเนื้อย่างละ
<laughs> บายบาย จี จี ครับผมเจอ